สวัสดีครับทุกท่านพวกเราได้ฟื้นคืนชีพกลับมาแล้วโว้ย
ได้ฟื้นคืนชีพกลับมาแล้วโว้ย
เอาล่ะในวันนี้เราจะมาทดสอบอะไรกันครับ
บททดสอบในคลิปนี้ก็คือทดสอบช่วงล่างของรถยนต์และเบรกก่อนโดนเครื่องหมุนมรณะครับมีคันไหนที่รอดบ้าง
และแน่นอนเรามาประเดิมคันแรกด้วยน้องออนิวกันดีกว่าไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
เมื่อกี้อะไรวะนั่น
ผีน้องออนิวหรอวะ
รอบนี้มึงทำดีมาก
มึงได้กอบกู้เกียรติและศักดิ์ศรีของน้องออนิว ไปดูคันต่อไปกันเลย
ไปดูคันต่อไปกันเลย
Yeah, baby! That's what I've been waiting for.
ยอดเยี่ยมมาก
สมแล้วที่เป็นรถกระบะช่วงล่างนี่ดีจริงๆ
งั้นเราลองเอารถสปอร์ตมาลองใหม่
ก็ดีเหมือนกันงั้นมาลองกันเลย ถึงกันชนหลังหลุดไปก็ไม่ได้ทำให้ช่วงล่างและเบรกของ Lamborghini ต้องพัง
งั้นเราไปเอาอีกคันมาดีกว่าว่าจะเวรี่อีกไหม
No!
ไอ้สัส
รถแม่งแรงเกิน
รถแม่งแรงจริงแม่งหัวทิ่มเลย
กูว่าเราพอแล้วเอารถไฟฟ้ามาดีกว่า
ออรถไฟฟ้าเทสลาใช่ไหม ใช่ไหม บี วาย ดี เนี่ยนะ กูถามจริง
เฮ้ยอย่าว่าแบบนี้สิคนในประเทศ Thai เขาขับกันเยอะจริง เอาหน้าหน้าลองมาทดสอบกันดู
It's the biggest piece of dog shit that I have ever heard. Everyone's laughing, by the way, but it's true because everybody
รถแม่งแรงอีกล่ะ
เฮ้อ กูขอเอาอีกรุ่นมาได้ไหม
เออก็ได้ก็ได้เอาอีกรุ่นมา
All right. I said, all right.
เชียแม่ง
หัวทิ่มอีกละไอ้ชิบหาย
เอายี่ห้ออื่นมา
Nice.
ดี ดีมากมาก
สมแล้วที่เป็นรถไฮโซที่ชอบซื้อมาขับ
งั้นเราเอาออดี้มาด้วยดีไหม
เอาดีจัดไปพี่ชาย
It was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
อุ้ยเฉียดไปนิดเดียวเอง
อู้เกือบไป
ไหนๆก็ไหนๆละเอาแต่รถสปอร์ตมาทดสอบกันใหม่
ก็ดีนะงั้นเรามาลองกันเลย
Hey, that's pretty good.
คันนี้ก็เบรกทันแฮะ คันต่อไป รถแรงดีนะนึกว่าจะเบรกหัวทิ่มซะแล้ว
จริงคิดเหมือนกันเลย ขอคันต่อไปหน่อย เฟอร์รารี่ของเขาดีจริง คันต่อไป
That's why he's the M V P! That's why he's the GOAT! The GOAT!
แลมโบก็ดีเหมือนกัน คันต่อไป
อ่าไอรถคันนี้
กูชอบช่วงล่างมันมากมันเด้งได้ด้วยอย่างกับพวก
Disappointed!
ควยไอ้ควาย
เหมือนจะดี
พวกกูอุตส่าห์ตั้งความคาดหวัง มาเอาคันสุดท้ายมา อย่าทำให้พวกกูผิดหวัง
ยอดเยี่ยมมาก สุบาราชิ
สุดยอดไปเลยเรามาปิดคลิปกันเลยดีกว่า
อ้าวอะไรวะนั่น
ไหนว่าคันสุดท้ายแล้ว
ให้กูลองหน่อยไหม
อ่าก็ได้งั้นเชิญได้เลย ที่อะไรวะนั่น มึงไปเอาคันแบบนี้มาจากไหน
เออ แต่ไอ้สัสเขาให้ทดสอบช่วงล่างและเบรกของรถมึงสึกบิน
ไอ้กูโง่เอ้ยกูชนะหมดทุกคันโว้ยกูไปละ
เฮ้ยไปเอาไอ้นั่นมาที่เราเคยดู
จัดไป
ยิงแม่งให้หมดแม็กไปเลย
เรือ
โดนพวกกูไอ้ควาย ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยเพื่อที่จะให้เรามีกำลังใจมากขึ้นในการทำคลิปต่อไป และให้เราได้มาเป็นฟรอนต์เมนอีกเยอะๆด้วยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเอาไอ้เหี้ยนั่นมา
ใช่
เรือ
เรือ